we <laughs> สักเที่ยงนึงก็ต้องชาร์จบ่าสามก็ต้องชาร์จอีกแล้วทุ่มสองทุ่มก็ชาร์จอีกแล้ว iPhone แบตอยู่ได้ทั้งวันสวัสดีหนูชื่อนี้และหนูเปลี่ยนมาใช้ iPhone สักเที่ยงหนึ่งก็ต้องชาร์จบ่าสามก็ต้องชาร์จอีกแล้วทุ่มสองทุ่มก็ชาร์จอีกแล้ว iPhone แบตอยู่ได้ท้กวันสวัสดีหนูชื่อนี้และหนูเปลี่ยนมาใช้ iPhone